สวัสดีครับโรงตีมีดตองเอสนะครับผมบริการลับมีด ก็วันนี้จะมาทำคลิป สาธิตว่าผมลับมีดยังไง เราก็จะลับมีดด้วยหินกันนะครับ แล้วก็ไปเก็บด้วยเครื่อง โอเค เล่มนี้จะเป็นเล่มที่ผมเอามาใช้ในการลับนะหนึ่งคือมันสั้นแล้วก็ ลับน่าจะง่ายดี อ่าไม่มีคมมาเลย คือมีแหละครับ มีแต่ว่า คมเขาหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาลับให้เขาครับผม
แว่นเสื้อผ้าอยู่ยากระเซาเงางอนอยู่ตรงไหนฟูกหมอนไทยทานกับความคิดถึง เพียงน้ำคำกล่าวลาเข้มแข็งควันโรยอ่อนเรี่ยวแรงหวัง ล่ำลา บอกให้เดิน
เอียงคมไปเลยนะครับผม เอียงคมไปประมาณฝั่งนี้สิบห้าองศา ฝั่งนี้สิบห้าองศา รับจนมันจะเกิดอ่าเกสรเกสรคมครับ เกสรคมคือ อืม มันจะเป็น มันจะเป็นเส้นขึ้นมาเนาะ เป็น เป็นขุย เป็นขุยเหล็กขึ้นมา หินนี้เป็นหิน หินหยาบ ผมใช้ในการเปิดคมครับ อ่า มันจะกิน ถ้าเวลามันกินมีด เรา เราจะรู้ได้เลยครับว่ามันกิน มัน มันจะดึงมีดเลยครับ ดึง มันจะดึงแบบปื๊ดปื๊ด ต้องสัมผัสเองครับ ต้องสัมผัสเอง ผมก็อธิบายไม่ถูก หินนี้ผมไม่ได้ซื้อมา พอดี อาผมเขา แต่ก่อนเขาทำใบมีดตัดหญ้าเนาะ ผมก็ไป เอาหินที่โรงงานแกมา อ่า คลิปนี้จะนานหน่อยนะครับ แล้วผมจะไม่เร่งความเร็ว ถ้าใคร อยากดูแบบข้ามกระโดดก็กดสคริปต์ กดกอเอาเองแล้วกันครับผม อ่า มันจะขึ้นมาเป็นสันแล้ว ไม่รู้ว่าพี่ๆจะเห็นกันหรือเปล่า เดี๋ยว ผมรับตรงนี้เสร็จเดี๋ยวผมเอาไปเอามีดไปให้ดูครับ
เพียงน้ำคำกล่าวลาเข้มแข็งขวัญโรยอ่อนเรี่ยวแรงหวังดิ่งล่ำลา จาก เจ็บ อยู่ก็จำเจ จึงไปเพื่อไทยถามถึง อีกสักคน เมื่อมองแล้วเมื่อไรจะมา ห่วงหนักหนาว่าจะสาบสูญ ไต่ แสงด ไปกี่คน ไปเพื่อจะหลุดพ้น หรือตั้งใจไปเหงา
ถ้ามีดมีคมมา เราจะเราจะใช้เวลาแป๊บเดียวเองแต่อันนี้มีดต้องมาตั้งคมใหม่เนาะ พยายามดันให้มันเป็นหน้าเดียวนะครับดัน มันจะเรียบ ของผม พยายามดันเป็นหน้าเดียวแต่ผมไม่มีเขาเรียกอะไรนะเป็นเหมือนสกอตไบรท์อะ คอยรูปให้มันเรียบอีกทีหนึ่ง ผมไม่มีตรงนั้นครับ งานผมเป็นงานรับเย็น ใช้เวลานิดนึงอ่าคมเลื่อนมา คมเริ่มมา เห็นไหมมันจะเป็นรอยแค่ช่วงนี้ คมเริ่มมานะครับผมแล้วก็ เราจะไปรับ ด้วยหินสี่ร้อยแล้วก็เบอร์พัน แต่ บางทีผมก็รับข้ามเลยนะแบบเป็นรับนี้เสร็จปุ๊บ ไปเบอร์พัน เบอร์สามพันเบอร์แปดพัน ตามแต่ความคมที่เขาออกมาครับผม ผม เราจะรับเย็นเพราะว่าถ้าเรารับร้อน ใบมีดร้อน มันจะเสียความเป็นเหล็กมันจะเสียค่าความแข็งของเขาครับ ต้องทำให้เขาร้อนน้อยที่สุด โอเคผมเก็บใบหยาบแล้วผมจะมาต่อด้วยเบอร์ สี่ร้อยแล้วกันอ่ะสี่ร้อย เบอร์สี่ร้อย กิดเบอร์สี่ร้อย สี่ร้อยแล้วเบอร์พัน แต่อันเนี้ยมีคมแล้วคมเริ่มมาแล้วเดี๋ยวเรา ถ้าคมเริ่มมาจริงๆผมจะไปที่เบอร์พันเลยก็ได้ครับผม พยายามรูดให้เต็มหน้าอย่างนี้นะครับรูดเต็มหน้า ฝั่งเล็บสิบยี่สิบทีก็ว่ากันไปครับผมตามแต่ความถนัด ที่สำคัญคือองศามือเราต้องต้องตรงนะครับ ต้อง เป็นต้องเป็นความรู้สึกอะครับผม ว่าองศามือเราได้ ถ้ามีเครื่อง เค เอ็ม จี หรือเครื่องสายพาน เราไม่ต้องมาใช้ตัวนี้เลยครับผม แต่เครื่องตัวนั้นเราต้องใช้งานแบบระวัง ไม่งั้นใบมีดมันจะร้อน ผมใช้ตัวนี้เสร็จแล้วก็ไปเก็บด้วยเครื่องเครื่องปัดทรายผมที่เป็นแท่นเจียแล้วก็ใช้ใบปัดทราย เก็บเอา มันดีอย่างหนึ่งคือมันช่วยขัดสนิมได้ด้วยครับเนี่ยใบเนี่ยเราจะขัดขาวเดี๋ยวก็ได้ อ่ะผมเล่นเบอร์สี่ร้อยเสร็จแล้วจริงๆคมมาแล้วนะครับผมเนี่ยคมจับไปมาเลยแต่ว่า คมยังไม่ละเอียด โอเค อ่าเบอร์สี่ร้อยเสร็จเราจะมาเป็นเบอร์พัน ผมมีงานประจำนะครับผมผมเป็นพนักงานประจำเป็นพนักงานบริษัท แต่ แต่งานลับมีดเป็นอาชีพเสริมครับ ผมมาสนใจในงานมีดได้ไง อ่าจริงๆเป็น คนชอบเล่นมีดอยู่แล้ว เล่นมีดเล่นปืน ผมผมก็เป็นผู้ชายหัวไม้คนหนึ่งแหละครับผม รุ่นๆก็ เหี้ยวๆ มาชอบโดยตรงที่ว่าเข้ามาในวงการมีดโดย เขาไม่แข่งมีดอิเนบครับ <coughs> ทีนี้อาจารย์ผม อยู่เพชรบุรี เขาก็ตีมีดอิเนบไปแข่งไปเล่น ก็เลยมา สู่วงการเล่นมีดแล้วก็มาลับมีด อ่าคมคมคมขึ้นแล้วนะครับผมคมขึ้นแล้ว ผมว่าปาดกระดาษได้อะแต่ว่ามันอาจจะไม่เรียบอ่ะ ปาดกระดาษได้แต่อาจจะไม่ไม่เรียบ แหมแหม มาแล้ว อ่า แหมปาดได้ แต่ แต่ใบมีด คมมันยังไม่เรียบแต่จริงๆคมคมครับผม คมขนาดนี้ก็ปาดหมูปาดอะไรก็เข้าแล้ว เดี๋ยวเรามาต่อด้วย เบอร์สามพันกับเบอร์แปดพันครับ หลายๆคนบอกว่าทำไมผมทำถูก อ่า ผมว่า ผมอยู่ได้นะราคาเนี่ยอย่างอันเนี้ยยี่สิบบาทแล้วก็ ขัดเงาเก็บเงาอีกยี่สิบบาท ผมอยู่ได้นะครับผม ผมมองว่าลูกค้าส่งมีดมาเสียค่าส่งอย่างเนี้ยถ้าไปกลับก็ร้อยหนึ่งแล้ว ร้อยหนึ่งแล้วแล้วก็โดนค่ารับอีกสี่สิบบาทก็ร้อยร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบ เล่มหนึ่งรับร้อยห้าสิบผมว่าแพงอยู่นะแพงแพงอยู่ คือเฉพาะเงินเดือนสองฝั่งของผมก็พออยู่ได้ครับผม อันนี้มา ทำเล่นๆจริงๆผม อยากตีมีด ทำมีดดีๆออกมาให้คนได้ใช้ครับ อยากตีมีดก็เลยตั้งชื่อว่าโรงตีมีดตองเอสแต่ งานมีดงานมีดจริงๆมีออกมาแค่สี่เล่ม <laughs> ถ้าหินดีๆอ่ะมันจะไม่ขึ้น ค่ามันจะไม่ออก อ่าคมมาคมมา อันนี้เบอร์สามพันนะเบอร์สามพัน เราต้องรับให้มันเกิดเกสรคม เกสรคมคืออะไรเกสรคม อืม เกสรคมมันจะคือเขาเรียกว่า ผมก็ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะแต่เขาเรียกว่าเกสรคมแหละแต่ผมจะอธิบายไงดีอธิบายคือ มันจะเป็นเวลาเรารับฝั่งเนี้ย พอมันได้มุมของมันครับผมองศาของมันอะ เกสรคมมันจะขึ้นขึ้นฝั่งนี้มันจะเป็นขุยๆแต่ถ้าเรารับดีๆอ่ะมันจะขึ้นเป็นแผ่นเลยเป็นเส้น ขึ้นมาเลย แต่อันนี้ มันก็ เริ่มได้ที่แล้วครับผม ถ้าเป็นมีดเล่มใหญ่ก็รับเหมือนกันครับผม รับเหมือนกัน อ่าคมเริ่มมา คมเริ่มจับ ก็รับเสร็จอะไรเสร็จเดี๋ยวผมก็จะเคลือบน้ำมันเป็นน้ำมันโชจิไปให้ลูกค้านะครับ น้ำมันโชจิก็เป็นน้ำมันที่ อ่าป้องกันสนิมใบมีด จริงๆผมได้มากับอ่า น้องเขาเอามีด อ่าซามูไรมาให้ครับ มาให้ดู แล้วเขาก็ถามว่ามันคือน้ำมันอะไรขวดน้อยๆ ผมก็บอกว่าเป็น น้ำมันทากันสนิม บังเอิญเขาให้มาสองขวด ผมก็เลยขอน้องไว้ขวดหนึ่ง แต่ตอนนี้หมดไปแล้ว เดี๋ยว ก็จะไปยืมของน้องมาทาให้แหละครับผม รอบหน้าคงจะใช้โซนิกเคลือบไป โซนิกเคลือบถ้าไม่โซนิกก็ ดับเบิลยู ดี ก็ได้ครับผม แต่ถ้าเป็นมีดทำครัว มีดที่แบบเดินป่าและใช้ในครัวด้วยหั่น หมูหั่นไก่ด้วยก็เป็นน้ำมันพืชน้ำมันพืชน้ำมันพืชน้ำมันหมู ชโลมทาแล้วก็เช็ดออกนะครับผม บางคนใช้น้ำมันมะพร้าวใช้ได้ครับผม แต่ถ้ามีดมี พันเชือกหรืออะไรมาแล้วใช้น้ำมันมะพร้าวทาน้ำมันมะพร้าวไปเกาะตรงเชือกไงมดจะขึ้นนะครับ <laughs> เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปเพราะว่า ไปตามหาบ้านลูกค้างานประจำอยู่ครับ ผมก็เป็นอาชีพสายลับแหละครับ ทำงานลับๆ
แบกความสับสน วุ่นวาย บรรทุกความทรงจำ ทั้งทั้งที่รู้ร่างกายมากมา
อ่าผมว่ามันละเอียดระดับหนึ่งนะ โอเค
ไม่โทษไม่
ก็เราจะมาเก็บเกสรคม เดี๋ยวนี้มันมันจะปาดได้ดีขึ้นกว่าเดิมนั่นนะ มันจะปาดได้ดีขึ้นกว่าเดิม เดี๋ยวเรามาเก็บเกสรคมครับผมแป๊บหนึ่งผมไปเอา หนังสะบัดคมมาก่อน อ่าที่หลายๆคนถามว่าหนังสะบัดคมอะไรคืออะไรคือตัวนี้ครับ
เอาซาความหลัง ย่างกาย อนาคตเป็นสะพาน
หนังสะบัดคม อันนี้จะเป็นด้านหยาบ ด้านหยาบเขาจะมีผง อืม ผงจะเป็นผงพวกผงอลูมิเนียมผงอะไรเนี่ยครับ เป็นกี่ไมครอนก็ว่ากันไป แต่ถ้าเป็นหนัง ด้านละเอียดเขาจะใช้เป็นเอ่อผงเขาเรียกผงอะไรนะ ผมก็ลืมผงผงเพชรเหรอ แต่ถ้าไม่มีก็ผมใช้ไข่ปลาวาฬ รูดไปเลยครับผม ปึ๊บ
ยังรอต่อไป ด้วยใจมันคง หวังคอยแลแม้คืนวันไกลห่างไม่จืดจางร้างลาแม้เวลาล่วงเลยอยู่เป็นนิรันดร์
ฝั่งละสิบฝั่งละยี่สิบอะไรก็ว่ากันไป
ทั้งทั้งที่รู้ว่าไกล จากไปแม้ไกลกว่านั้น กี่เดือนกี่ปี
เราจะมาเล่นเก็บฝั่ง ฝั่งละเอียดหนังละเอียด แป๊บ แป๊บ
เมื่อวันที่
ยังคอต่อไป ด้วยใจมันคง
ต้องคอยแลแม้คืนวันไกลห่างไม่จืดจางร้างราแม้เวลาล่วงเลย
ถ้าอันดีๆอันแพงๆก็มันจะยาวเป็นเมตรเลยครับ ประมาณห้าสิบเซนแหละไม่ถึงเมตรหรอกห้าสิบเซนมันจะรูดแบบปื๊ดยาวไปเลย ดึงปื๊ดดึงยาว อ่า คมมันจะเนียนขึ้น ว้าว อ่า ยังไม่ต้อง อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ มันก็คมมันก็ดีขึ้นอ่ะดีขึ้นอ่ะดีขึ้นเยอะเลย นะ อ่า ที่ผมจะบอกว่าผมรับรอบนึงรับสองรอบรับสามรอบ บางทีรับรอบนึงแล้วคมมันได้แค่นี้ เราต้องเริ่ม เริ่มรับรอบสองใหม่รอบสองก็คือกระบวนการแรกเลยครับ แต่เราไม่ต้องไปขึ้นที่หินหยาบแล้วเราไปที่หินละเอียด อาจจะเบอร์สี่ร้อยเบอร์พันเบอร์สามพันเบอร์แปดพันเล่นได้หมดครับผม อ่า อันนี้คมมาแล้วเนาะคมมาคมเริ่มหวาน คมคมเริ่มหวาน ทำวนอีกสักรอบนึงอ่ะมันจะหวานเจี๊ยบเลยครับ แล้วเราจะมาขัด ขัดใบสนิมโดยเครื่องเดี๋ยวผมพาไป โอเค เราจะมาเก็บ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะขัดใบด้วยเครื่องขัดกระดาษทราย ผมก็มีแค่สองตัวเนี่ยแหละครับผมแล้วก็ เล่นเล่นจน เล่นมีดตัวเองเนาะจนคมแล้วก็ ใบปัดทรายเออจริงๆ ใบปัดทราย ผมจะใช้เบอร์ ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบป่ะร้อยยี่สิบหรือร้อยห้าสิบแต่ผมจำไม่ได้ แล้วก็อันนี้จะเป็นสองร้อยสี่สิบครับผม เราจะใช้เบอร์ อ่าเป็นร้อยห้าสิบแล้วกันร้อยห้าสิบ ผมก็จำไม่ได้ร้อยห้าสิบร้อยยี่สิบ งานนี้ละมันจะไม่ร้อนครับเราจะเล่นเบาๆเราไม่ได้จี้จี้ดันเลยนะ อ่าถ้ามันเริ่มขึ้นร้อนเราก็จุ่มน้ำเอา
จะไปก็ไป ไม่ต้องอะไรนักหรอก ชีวิตเก่าๆมีแต่ความเก็ตามยิ่งอยู่ยิ่งช้ำมีแต่ความรันทดจะไปก็ไป ใยแหวกว่ายเวียนวนโลกใบที่สวยยังร้อยคุณคว้าควาย
หลายคนอาจจะถามว่าเราใช้เครื่องนี้
แม้ใบไม่ใหญ่ แต่เราก็ได้เริ่มต้น
ทำคมเลยไม่ได้เหรอ ไม่ได้นะครับผมถ้ามีดไม่มีคมมาใช้เครื่องนี้เจียไม่ได้เลย
แม้ทางยาวไกลยิ่งไกลยิ่งได้ฝึกฝน
มันจะไม่คม มันเป็นแค่ตัวไปกระดาษทรายใบปัดครับ
อาณาจักรน้อยคอยลุ้นคนเป็นเจ้าของ
ซึ่งซึ่งอาจารย์ผมใช้ตัวนี้ไง ผมก็เลยใช้ตามอาจารย์ แต่ผมมีความคิดว่าถ้าเรามีเครื่อง เค เอ็ม จี ที่เป็นสายพานวิ่งอ่ะ
อะไรก็ได้ถ้าใจ
มันจะเก็บงานง่ายกว่า
ปรารถนา อยากจะได้มาต้องฝ่าต้องทนทดลองบางครั้งก็ชื่นบางครั้งกลืนน้ำตานองต้องฝันให้ไกล แล้วก็ไปให้ถึงจะไปก็ไป จะต้องอะไรนักเล่า โลกใบเก่าๆกำลังจะเน่าเหม็น ในอ้อมกอดฝันวันแห่งความคิดถึงเอาห่วงคำนึงแขวนไว้ที่ปลายดวงดาว
ผิวใบมีดมันจะหาย มันจะหายไปไม่เยอะครับ ถ้าใช้ตัวนี้ มันเป็นแค่ใบปัดเนาะ ใบปัด
อะไรก็ได้ถ้าใจปรารถนา อยากจะได้มาต้องฝ่าต้องทนทดลองบางครั้งก็ชื่นบางครั้งกลืนน้ำตานอง
แต่ถ้าเป็นเครื่องเจียเลย เครื่องเจียเลย อันนั้นมันจะกินเนื้อ
ต้องฝันให้ไกล
กินเนื้อเหล็ก
แล้วก็ไปให้ถึงจะไปก็ไป จะต้องอะไรนักเล่า โลกใบเก่าๆกำลังจะเน่าเหม็นฉุน ในอ้อมกอดฝัน
การลับมีด
วันแห่งความคิด
จริงๆมีที่ผมทำนะ
เอาห่วงคำนึงแขวนไว้ที่ปลายดวงดาว
มีสามวิธี ก็คือมีใช้หินแล้วก็เครื่องนี้เลย แล้วก็ ใช้กระดาษทราย ใช้กระดาษทรายรับ เราจะจับมีดไว้ ด้วยปากกานะ แล้วเราก็กระดาษทรายรูป จริงๆใน Facebook อะผมทำแล้วรอบนึง แต่เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกรอบนึงแล้วกันครับว่าถ้ามีคนขอมานะ รับด้วยกระดาษทรายทำยังไง แต่มันจะนานนานกว่าหินครับ เพราะกระดาษทรายมันมันบางเนาะ
ผู้บ่สูงนะแต่ว่าห้วยมันลึกผู้บ่ลึกนะแต่ว่าเมืองมันไกล ผู้บ่เล็กแต่ว่าฟ้ามันใหญ่ นกเขาไฟ พาใจเรามา ดอกไม้มาแซมเปียกผม เด็ดดมชมทั่วภูผา เรียงร้อยเป็นมาลาโปรดมารับมาลาย ดอกไม้มาลายห้อยคอแก้มนอก็ทาสีแด
มาเลยห้อยคอแก้มนอกก็ทาสีแด ง
งผ้าถุงนั้นผืนอีลาหักแพ
นั่นหรืออีหน้าหักแพง
งเสื้อแดงแต้มแต้มลายดอก
เต็มเต็มลายดอก อ่าเดี๋ยวเรามาให้ดูความเงา จะเงาขึ้นมา
ผู้บ่สูงนะแต่ว่าห้วยมัน
แต่ไม่ต้องกังวลครับเงาอย่างนี้เราเราจะแก้ได้อีกเราจะ
บ่ลึกนะแต่ว่าเมืองมันไกล
ขัดให้เงากว่านี้อีกครับผม ด้วยการลงวีนอนไม่วีนอนก็บัสโซ
แต่ว่าฟ้ามันใหญ่
โอเคแล้วก็อย่างที่ผมบอกครับถ้าเป็นมีดพับมีดอะไรผมจะปิดตัวนี้ไว้เครื่องตัวนั้นน่ะถ้าเราไม่ปิดไว้ยังไงยังไงมันจะโดนแต่
เจ้า
ถ้าตอนขัดเงาอ่ะ
ไม่อ่อน
จะเปิดออกครับผมเพราะว่าผมจะขัดขัดทองเหลืองให้เขาด้วยขัดเงาทองเหลือง
พกสวยสู่สม
โอเคประมาณนี้ครับผมในการลับมีดของผม
ตาค
เดี๋ยวผมจะทำคลิป short อีกทีหนึ่ง
ฟ้อนรอบโลก
ผมขอบคุณครับที่รับชมครับสวัสดีครับ
สูบยา
ส่งงานมีดเล่มนี้เนาะที่ลูกค้าส่งมารับแล้วผมก็ใช้เล่มนี้ในการสาธิตว่าผมลับคมยังไง ผมจะลงเป็นวิดีโอไปให้นะครับผมไปดูในในที่ช่องผมได้ครับผม อ่าคมหวานเจี๊ยบ ปาดกระดาษยาวๆโอเคก็ใบมีดเป็นสนิมมาเนาะผมก็ไม่ได้ถ่ายตอนตอนนั้นมาให้ มาพร้อมซองหนัง สวยสุดจริงๆก็ขัดเงา ขัดเงาทองเหลือง แล้วก็ขัดเงาใบ อ๋อตัวนี้ ตัวนี้เป็นงานมีดมีดเด็บของอาจารย์ผมเองครับอาจารย์หยัด อาจารย์หยัดบ้านลาดเพชรบุรี ก็เป็นคนที่ทำให้ผมเข้ามาสู่ในวงการมีด จริงๆผมศึกษามีดอีเด็บมาหลายปีแล้วล่ะครับแต่เพิ่งมารู้จักอาจารย์หยัด แล้วก็ได้ไปแข่งกันที่สนามเพชรบุรีสนามของอาจารย์ ได้ที่สิบห้ามา คุยโชว์สักหน่อยสนามที่แปด จะจัดที่โคราช ผมว่าจะตีมีดอีเนบน่าจะมีเวลาครับมีเวลาทันเดี๋ยวจะตีมีดอีเนบไปไปเล่นกับเขาที่สนามแปด โอเคถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผม งานแกเนี้ยจริงๆคือมีตอกลายแล้วก็ฝัง ไม่ใช่มีแค่มีดเหน็บนะครับผม ขวานแกก็มีครับผมงานอาจารย์หยัด ตัวนี้ผมไม่ได้ เอาไปใช้สับ สับสับทำด้ามแต่งด้าม ยังไม่ได้รับคมใหม่เลยครับผมแต่คมคมก็ยังมีอยู่ อ่าที่มันสะดุดที่มันสะดุดอ่าอ่าสะดุดอย่างเงี้ย มันเป็นรอยบิ่นครับผม รอยบิ่น รอยบิ่นจะเกิดจากการฟันไม้ใหญ่เนาะวันนั้นก็เอาไปล่อสับกระดูกกระดูกวัว แต่อีกด้ามหนึ่งคือ หักเลย แต่ไม่เป็นไรครับงานงานทุกตัวของอาจารย์แกเคมครับผม บินหักยู่ล้าว ทำใหม่ ก็คือ ถ้าไม่ถ้าไม่แก้ให้ก็เอาเล่มใหม่ไปครับผม แล้วก็ที่สำคัญคือหมดคม คมไม่หวานหรือหมดคมอะไรก็ส่งกลับไปให้แกแกก็รับใหม่ แต่ช่วงนี้แกไม่น่าจะว่างแกชอบออกไปตกปลาที่ทะเล ว่าจะไปกับแกอยู่ครับสักสองอาทิตย์ ติดงานผมก็มีงานประจำเนาะแล้วก็อันนี้คือเป็นงานอดิเรก โอเคครับผม ไม่มีอะไรมากก็แค่มาสาธิตในการลับมีดตัวนี้ แล้วก็โชว์งานอาจารย์สักหน่อย ว่าผมเข้าสู่วงการมีดได้ไง ก็ ครับผมขอบคุณมากครับที่รับชมครับฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ